สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 3 กรกฎาคม 2563 ครับ 7:10 น.ครับ อยากจะพาไปดูข่าวหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับจาก Twitter ของไทยรัฐนะครับ @thairath_news ผู้ติดตาม 3,450,032 ท่านนะครับมาดูข่าวหน้าหนึ่งกันเลยครับ หน้าหนึ่ง หนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้นะครับ โผครม.เรียบร้อยโรงเรียนตู่สุริยะวืดพลาดพลังงานตำรวจเกลอกคราบหลับในนักเรียน ตำรวจเกลอกคราบหลับในรถนะครับ ไม่ห้ามชุมนุมเคลียร์ปมพรกฉุกเฉินต่อนะครับมาดูภาพใหญ่ๆกันเลยนะครับ โผครม.เรียบร้อยโรงเรียนตู่สุริยะวืดพลาดพลังงาน พลังประชารัฐชงแค่3รายชื่ออนุชาสุชาตินฤมล ป้อมไม่รับเป็นมท.1 สสรัฐบาลฝ่ายค้านขอตั้งกรรมาธิการ ดึงนักศึกษาร่วมนะครับ โผครม. 2/2 เสร็จ บิ๊กตู่ นายก อารมณ์ดีบอกสื่อเรียบร้อยพลังประชารัฐถอยชงแค่3ชื่อ อนุชาสุชาตินฤมลเนี่ยนะครับ ด้านบนสุดครับ ตำรวจชงโทษหนัก โจต่อยหมอ พังโรงพยาบาลนะฮะ จับไอ้ซาดิสชนหนุ่มตาย มาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ได้ตัวครบนายธีรยุทธ์หรือปอสุขสาอายุ27ปีและนายมณฑล หรือต้น มาลัยเถาอายุ25ปีผู้ต้องหาแก๊งซอยมหาวงศ์เข้าตัวตำรวจอำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการคดีร่วมกันทำร้ายร่างกายและทำลายทรัพย์สินใน ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาล เมืองสมุทรปู่เจ้าสมิงพราย ทำให้ขณะนี้พนักงานสอบสวนได้ตัวผู้ต้องหาครบแล้วครับ แอบชิ่งโฟกรถตู้ ฉุดสาว หลักฐานสำคัญนะครับ หลักฐานสำคัญพลตำรวจโทภัคพงษ์พงเพตรา ผู้บัญชาการนครบาลนะครับตำรวจนครบาลตรวจรถ Volkswagen สีบรอนซ์เทาที่คนร้ายใช้ พาตัวเหยื่อสาวหนีจาก สวนลุมแต่แฟนหนุ่มกระโดด เกาะหน้ารถ จนเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต ล่าสุดตำรวจจับนายณเดชน์สิทธิมโนภาพได้ผู้ต้องหาได้แล้วแจ้ง ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ไม่ห้ามชุมนุม เคลียร์ปมต่อพรก.สกัดโควิดล้วนๆติด6ในที่กักขังสบคแถลง3วันนะครับ สำนักข่าวหัวเขียวว่าไงครับ แม่ลูกจันทร์อืดเรือเป็นเกลือแก้ไขรัฐธรรมนูญสืบทอดอำนาจคสช.ครับ อันนี้ ตำรวจเก๊ ลอกคราบ หลับในรถ ขับเก๋งป้ายแดงตะเวนล่าเหยื่อพักจอดริมทางรับก่อคดีเพียบตำรวจสายไหมร่วมหนุ่มแสบฉายเดี่ยวแต่งกายเลียนแบบสายสืบวางมาด ขับเก๋งแคมรี่ป้ายแดงตะเวน หาเหยื่อ จอดรถนอนหลับข้างทาง นี่ครับ ตำรวจชุดสืบสวนสายไหมพาตัวนายจรูญรอดเกษม นี่ฮะสวมหมวกแมสขาวไปตรวจหาหลักฐานภายในรถเก๋งแคมรี่ป้ายแดงที่นายจรูญแต่งตัวแบบตำรวจสวมหมวก แก๊ปมีตาแผ่นดินขับตระเวนหาเหยื่อ ที่จอดรถนอน หลับข้างทางเพื่อรูดทรัพย์นะครับ อันนี้ขนแรงงานเถื่อน เจ้าหน้าที่ควบคุมตำรวจ เอาใหม่เจ้าที่ควบคุมตัวแรงงานชาว เมียนมา 18 คนลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายที่อ่างเก็บน้ำ เขื่อนวชิราลงกรณ์ตำบลหนองลูอำเภอสังขบุรี จับกุมนางสาว กรนิภา อมรเดชากรอายุ 19 ปีเจ้าแม่ขนแรงงานเถื่อนเป็นผู้ขับรถกระบะพาไปยังจุดเป้าหมายคิดค่าแรงละ800 บาทต่อคนนะครับ ลูกแชร์แห่จับพยาบาล ฉ้อโกงไปกว่า100 ล้านนะครับ อันนี้ท่อดัดแปลง พลตำรวจโทดำรงศักดิ์กิติพัฒน์ผู้ช่วยผบ.ตร.นำกำลังทลายแหล่ง และจำหน่ายท่อไอเสีย จักรยานดัดแปลงไม่ได้มาตรฐานมอก.ภายใน โกดังและอาคารพาณิชย์นะครับ ได้ชิ้นส่วน 400,000 ไม่ใช่ดิ ชิ้นส่วน 14 รายการจำนวน 888 ชิ้นครับ ขายท่อโรงงานท่อแหวนนะครับทั้งหมดนี้ก็คือ หน้าหนึ่งของ ไทยรัฐนะครับหน้าหนึ่งของไทยรัฐนะครับ ขอบคุณแฟนรายการ ทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับ บันทึกไว้ครับ 7:15 น.พฤหัสบดี 23 กรกฎาคม 2563 ครับ ผมชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ